ในพุทธศตวรรษที่ 18 มันมีการเคลื่อนของคนที่เป็นชาติพันธุ์ชนชาติที่อยู่ข้างนอกเข้ามาในดินแดนประเทศไทยเข้ามาในดินแดนที่เป็นสยามเพราะฉะนั้นภายในดินแดนแต่ละอันเนี่ยมันไม่ใช่มีชาติพันธุ์เดียวมันหลากหลายแต่มันก็ถูกบูรณาการด้วยภาษากลางภาษาไทยเป็นต้น
ถ้าแบบนี้เรามองได้ไหมคะว่าทำไมถึงเลือกภาษาไทย
ถามว่าในขณะที่สุโขทัยพระเจ้ารามคำแหงอยู่ไอ้ภาคกลางมีคนไทยมีคนพูดภาษาไทยป่ะอยุธยาถึงนครเพชรบุรีมีทั้งนั้นใช่ไหมคนที่พูดภาษาไทยเนี่ยมันมีไม่ใช่เฉพาะสุโขทัย
ไม่มีหลักฐานเลยนอกจากพวกจารึกที่ใช้ภาษาอื่นๆ
เราไปบ้าอยู่ตรงนี้ไงถ้าเราอธิบายว่าในพุทธศตวรรษที่
อืม
17 เนี่ยการค้าจากที่มาจากจีนใต้เนี่ยจากยุนนานเนี่ยก็มีการปัญหาทางการเมืองเกิดขึ้นในจีนจีนก็หนีขึ้นมาแล้วก็การค้ามันก็เติบโตแล้วคนเหล่านี้ก็เข้ามาเคลื่อนเข้ามามันเข้ามาแล้วก็มาเกิดบ้านเล็กเมืองน้อยขึ้นมาทีนี้บ้านเมืองบางอันเนี่ยเป็นบ้านเมืองที่เขามีมาก่อนอยู่แล้วแต่ว่าฝรั่งมันทำให้พูดว่าคนไทยเข้ามาเนี่ยในดินแดนประเทศไทยเนี่ยอยู่ภายใต้อำนาจทางการเมืองของราชอาณาจักรกัมพูชาแต่เผอิญอักษรไทยมันเกิดขึ้นที่นี่แต่จริงภาคเหนือล้านนาเนี่ยมันก็พูดภาษาไทยแล้วเขาก็มีอักษรของเขาอ่ะนักประวัติศาสตร์เราก็ไปถามว่าอันนี้ใครใครเก่าใครแก่กันก็เละตุ้มเป๊ะแล้วกลายว่ายอมรับฝรั่งที่บอกว่าเข้ามาเนี่ยดินแดนประเทศไทยเนี่ยมันเป็นเมืองขึ้นของขอม
ค่ะ
แล้วเราประกาศแล้วจะมีสุโขทัยแล้วก็ขยายใหญ่ไปถึงอยุธยาไปถึงนครศรีธรรมราชจริงหรือเปล่าคือผมไม่เอาด้วยเนี่ย